สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับรถ Audi เอ สี่ นะครับ เป็นชุด Full Set GROUND ZERO คู่หน้า สาม ทาง Ground Zero Uranium คู่หลัง สอง ทาง Ground Zero Uranium นะครับ ตัว sub เป็น Ground Zero ตัว amp ขับ sub เป็น Mercury แต่ว่าหัวใจสำคัญนะครับ เป็น Power Amp ของ Alpine นะครับ เป็น ดี เอส พี เอ็กซ์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สิบ ดี พี นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเต็มระบบทั้งการปรับจูน แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงเข้าช่องเดิมของรถทั้งหมด งานติดตั้งเป็นแบบไหนคุณภาพเสียงดีขนาดไหนตามผมไปรับชมรับฟังกันดีกว่าครับ
After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. Ooh, can't let go.
โอ้โห เป็นไงครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงคันนี้ดีมาก ๆ นะครับ เพราะว่าด้วยสไตล์ของ Ground Zero เนี่ยเป็นลำโพงที่นุ่ม ๆ ฟังสบาย ๆ นะครับ ได้ทั้ง mid bass ได้ทั้งเสียงคนร้องรายละเอียดการปรับจูนผ่านตัว processor บอกได้เลยว่าคันนี้สุดจริง ๆ นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากอัปเกรดระบบเสียงในรถของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถ Audi เอ สี่ คันนี้นะครับ ความสุขบนรถความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road กับ Mirage Audio ครับ